ไปมิลาน ขึ้นรถไฟ
เธอ
ถึงมิลานเลย
ทีละคน
ได้เลย หลอก
ออกดิ
เฮ้ยนี้ดีนะนั่นเขาใช้สะพานหรือว่าเดินวะเดินวะ
เนี่ยลิฟต์ก็มีลงนี่ก็ได้
เอาลงดิ
หน่อยดีนั่งยาวลงไปหลังไป
เออแล้วเหรอ ไปละเมืองเมืองมิลาน
ไม่พูดจาเสียงดังเลยนะใหญ่
เหรอ ไปมิลานกัน
มิลานโน
นี่ร้านอะไรกีสกีสกูด
เอฟเจสของอเมริกาเนาะ
เกรด ยีนเขาแพงไง
รักษาจะไม่แพงเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ตอนหลังก็มา กระแพงเท่ารีวายเนี่ย
ก็ไอ้นั่นมันซื้อไอ้ไอ้ดีดอกมาดันน่ะ
เออเดี๋ยวนี้อีกนะสมัยโน้นมันเพิ่งเริ่มเนี่ยตอนฉันไปอเมริกาเมื่อสามสิบปีอะ
ที่บอกว่า อ๋อ เฮ้ยค่ะ
ยี่ห้ออะไรนะเกสเย็นกัน
ยังไม่ข้ามเหรอลูกรอก่อน เอ๊ะสวยนะ
จริงๆมันเหมือนมันบอกว่าไอ้ไอ้รถแบบเปิดหลังคาน่ะ มันอยู่ตรงแยกแถวเนี้ยมันต้องมีคนอ่านกับไชน่าทาวน์
เออดีดีดีมี
เอ้ยวันศุกร์ก่อนกลับ
ดูร้านผลไม้ช็อป ช็อปผลไม้เจริญหูเจริญตา อุ้ยทีนี้เลี้ยงหมาตึมเลยเนาะ ห้ามถ่ายอีกหรือเปล่ากู มะนาว ช็อปช็อปน่ารักน่ารัก ต้นอะไรอ่ะ
ไปแต่เช้าเลยไม่เห็น
นั่งเล่นอยู่นั่นเนี่ย
ต้นอะไรวะ แม่ว่ากินได้นะเนี่ย ลืมดู เสียงดีอยู่นะ
เขามีไมค์
ไม่มีแหก
ทำไมร้องดัง
แหกปากก็เหมือนพ่อกับพี่โนไงออกไป ต้นมะกอกเขาเนี่ยมะกอกทำ olive oil ต้นเขาสวยนะ บ้านเรา บ้านเราซื้อกันต้นเป็นหมื่นเลยอ่ะ พี่เฟิร์นนะพี่เฟิร์นดารานั้นก็ซื้อต้นมะกอก เอาตอต้นใหญ่แล้วมันเกิดมาหน่อยต้นหลายหมื่นอ่ะ
ปลูกกินนึงอ่ะ
เออจะเป็นแสนเขาปลูกประดับสวนมันคงไม่ออกลูก มันสวยอ่ะพ่อ นี่ต้นอีหยังวะ ไหนก็ไม่รู้เนี่ย คนเขาเลยด่ายูทูบเบอร์ ปราดา นี่คือจะมาหากาแฟร้านเบเกอรี่ร้านดัง
ปาด้าไอ้นี่สปาด้า
สาวสวยนะมาดูเมืองเขาเล่นๆ
เออเขาบอกให้ซื้อปาด้ากูมาซื้อสปาด้า โยงตึง นี่ไงนี่ไงก็ปาด้าปาด้าไง
ว้าวุ่นเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลยทีนี้ ดูเมืองเขาปะ ช้อปปิ้งของ คนรวยเขาเนี่ยมีแบรนด์มีหลุยอยู่ข้างหลังด้วย แต่เป็นไรไม่รู้เราไม่ชอบหลุยเลยอ่ะ เดี๋ยวขากลับก็ช็อปแล้วกันหลุย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เห็นไอ้นี่ว่าเมื่อเช้ามีดราม่าอยู่
ว่า
เรื่องเงินดิจิตอล
ฮะ
เรื่องเงินดิจิตอลน่ะ
อ๋อไม่ได้ดูเลย
จะตัด ตัดคนสามเกณฑ์ออกคือกลุ่มที่หนึ่งตัดกลุ่มคนรวยที่มีเงินเดือนมากกว่าสองหมื่นห้า
อ้าว
ใช้คำนี้เลยนะกับแล้วมีเงินเก็บไม่เกินแสน อีกอันหนึ่งคือตัดกลุ่มคนรวยที่มีเงินเดือนมากกว่าห้าหมื่น ก็ใช้คำว่ากลุ่มคนรวยเลยนะคนแม่งก็มาเม้นกัน
เล่ สองหมื่นห้าเนี่ยเหรอรวย
เออคน คนก็มาเม้นกันอ้าวกูเป็นคนรวยเหรอเนี่ย
เออ
ทำอะไรไม่ work สักอย่างขี้โม้
สโตนไอแลนด์
ง่ายๆแล้วโลกทุกวันนี้